โอเคนะครับ พร้อมหรือยังฮะสปปสจ๋า กองทัพธรรมจ๋า พี่สิงห์ดำอานนท์ กลิ่นแก้วครับประธานกลุ่มสปปสครับ
พ่อเยอะ คนพ่อเยอะ ปลัก สวัสดีพี่น้องศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน นี่เขา เมื่อกี้ น้องกิตบอกว่า ประธานสปปสนี่เราต้องพูดบ่อยๆนะเขาจะได้ยิน เขาจะจำได้ไงว่าศูนย์รวมประชาชน ปกป้องสถาบันครับสปปสครับ แล้วก็พี่น้องคปท พี่น้องกองทัพธรรมนะครับ ร่วมต่อสู้กันมา ตอนนี้ เก้าสิบกว่าวันแล้ว ใช่ไหม ตั้งแต่วันที่สอง วันนี้วันที่อะไรที่แปด นี่เก้า เก้าสิบหกวันแล้วนะครับพี่น้องครับ ไม่น่าเชื่อเลยถ้าบวชพระก็พรรษาหนึ่งแล้ว <laughs> นะครับ อ้าวเวทีเป็นของเรา สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยนะ ที่อยู่ที่ ดูการไลฟ์สดของ ทางช่องต่างๆนะครับ เอาศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันได้ไลฟ์สดเปล่า ไลฟ์ด้วยนะ ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันก็ร่วมไลฟ์สดกับเวทีของคปทนะครับ ถ้าไม่ไลฟ์ ก็แชร์ใช่ไหมอ่าแอดมินแอลิแอดมินมาเลยเป็นผู้รับผิดชอบ นะครับ ใครอะปลักอะอ๋อแอดมิน แอดมินแก่น ตอนนี้มีแอดมินใหม่ แอดมิน TikTok ผมพาไปเรียนสองรอบ นะครับ ห้าไปรอบละห้าสิบคน นะนี่ทวงบุญคุณหน่อย พาไปเรียนสองรอบรอบละห้าสิบคนนะครับพาไปเรียนที่กับ ทีมงานไทยภักดี นะครับ เขาเปิดสอนเพื่อที่จะให้เราเนี่ย ได้ไลฟ์ TikTok วันนั้นที่คุณหมอวรงค์มาพูดใช่ไหมบอกว่าอยากให้เราคือสื่อต่างๆเนี่ย เขาไม่ค่อยออก ข่าวของเวทีเรา คุณหมอวรงค์เขาเห็นเล็งเห็นตรงนี้นะครับ เขาก็เลยเชิญพวกเราเนี่ยไปอบรม เพื่อที่จะ สอนให้รู้จักการใช้โซเชียล แล้วก็ไลฟ์ TikTok เพราะว่า TikTok เนี่ยมีผู้ติดตามการติดตามมันมันง่ายนะครับ นี่ห้าสิบคนสองรอบก็หนึ่งร้อย นะครับ ผมได้คนเดียวครับพี่น้อง นี่ทวงบุญคุณเลย ใครที่ไปเรียนกับผมมาที่ผมพาไปเรียนวันนั้นนะ รีบไปหาเน็ตแล้วมาบ่นว่าเน็ตไม่มี นี่ เดี๋ยวผมจะอ๋อนี่คนเหรอนี่เดี๋ยวผมจะให้ทางกองทัพธรรมเนี่ย มาตั้ง ตั้งไอ้ Wi-Fi ตรงนี้ดีไหม เออผมว่าน่าจะดีนะ นี่ตั้ง Wi-Fi ตรงนี้เลย นี่แจ้งไปทางกองทัพธรรมเลยนะครับมาตั้ง Wi-Fi ตรงนี้ นะครับ เพื่อที่จะให้ สมาชิกของเราเนี่ยที่ไม่มีเน็ต ได้ไลฟ์ TikTok นะครับหรือไลฟ์ Facebook กันนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งทางกองทัพธรรมนะพวกนี้ในพูดแล้วก็ทำจริงนะครับไปเรียนมาแล้วต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ถ้าไม่ใช้เป็นประโยชน์แล้วไปเรียนแล้ว เสียเวลา นะครับ เดี๋ยวทีหลังเดี๋ยวพาไปใหม่ นะ ใจเย็นปลักเดี๋ยวให้ปลักขึ้นมาบนเวทีดีกว่า ถ้าเกรงใจอยู่เฉยๆมั่ง นี่เขาเรียกว่าไม่เกรงใจ นะ นะครับ ก็ เมื่อวานนะครับพวกเรา ได้ไปทำภารกิจ ไปคัดค้าน บ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย นะครับ โดยเมื่อวานนี้หัวหอกหลักสำคัญก็คือทางกองทัพธรรมนะครับพี่น้องครับเพราะว่าการพนัน มันต้องเกี่ยวเนื่องกับ เขาเรียกว่า ต้องกองทัพธรรมแหละนะครับถึงจะถูก นะครับ ที่จะต้องจัดการเป็นหัวหอกเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าทางกองทัพธรรมนี่เขา สู้มาหลายปีแล้วนะครับเรื่อง บ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย นะครับ ก็เรื่องนี้ต้องยกให้ทางคุณหมอเขียวนะครับเป็นหัวหอกเมื่อวานนี้นะครับ พวกเราก็เดิน เมื่อวานนี้ก็ มันก็แปลกจากแดดที่ร้อนๆนะ นะครับ จากแดดที่ร้อนจัดเลยเมื่อวันก่อน พอเมื่อวาน แดดร่มลมตกครับฝนตกหน่อยๆเราเดินกันแบบสบายๆใช่ไหมครับพี่น้องครับ เดินแบบไม่เหนื่อยนะครับ นี่จริงเราไปตรงนี้ใกล้ใกล้กว่านะไปทางเนี้ย นะครับแต่เพื่อที่จะให้พวกเราได้ออกกำลังกายด้วยเราก็นัดเซอร์เลยพาเดินอ้อมไปทางนี้เลยเมื่อวาน นะครับ ทดลองกำลังนะครับ ลองกำลังลองพลังของพวกเราดูว่า นี่ใครว่าเป็น เป็นคน ผู้อาวุโสเป็นกองทัพน้ำหมาก ถ้าบ้านผมเวลาชนวัวนะผมเมื่อก่อนผมเคยเลี้ยงวัวชนอยู่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะ วัวนี่ยิ่งแก่นะยิ่งแข็งแรง นะครับเขาต้องชนกับวัววัวหนุ่มนี่สู้ไม่ได้นะกระดูกคนละเบอร์นะผมบอกไว้ก่อนนะครับนี่อย่างรัฐบาลนี่ก็เหมือนกัน ผมบอกได้เลยกระดูกคนละเบอร์กัน เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยอย่างนายกเศรษฐาเนี่ย ผมไม่เคยได้เห็นข่าวนะเขาทำประโยชน์อะไรกับสังคมมั่ง อยู่ๆได้เป็นนายกเลย เอ๊ะเขาเคยทำประโยชน์อะไรกับสังคมมั่งครับพี่น้องครับ ไม่เคยมีนะ แต่พี่น้องของเราเนี่ย นะครับ สู้มาบางบางท่านนะครับ สู้มาตั้งแต่ปีสามห้านู่นนะ นะครับแล้วก็มาพันธมิตรนะครับ แล้วก็มา ปีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนี่นะครับปีห้าหกห้าเจ็ดนะครับพวกเราได้สู้กันมานะครับ นี่ทำเพื่อประเทศชาติจริงๆ อย่าง พี่เด็กพี่แก่นเนี่ยนะครับ พี่หนุ่มป้าติ๋มอีกคนหนึ่งมาตั้งแต่วันแรกนะยังไม่กลับบ้านเลยลูกตามบ้างมาเนี่ย <laughs> นะครับ สู้มาตั้งแต่พันธมิตรนะครับ เขาเรียกว่าทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ เพราะว่าสู้ทุกครั้งสู้ด้วยความจริงนะครับ สู้จนรัฐบาลทุกรัฐบาลยุคนั้นรัฐบาลอะไรสมชายใช่ไหม เออยิ่งลักษณ์ใช่ไหมเออ ทักษิณใช่ไหม กระจายนะครับบันเทิงหมดนะครับนี่แสดงว่าเรา สู้ครั้งนี้อีกครั้งนึงก็คือ สู้ด้วยหลักความจริงแล้ว รัฐบาลของเศรษฐาทวีสินเนี่ยใช่เปล่าเศรษฐาทวีสินเปล่าวะจำไม่ได้ ใช่ไหม เออเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวมันก็กระจายอีกนะครับเพราะว่า ความผิด เดี๋ยวเราจะเปิดแผลเขาไปเรื่อยๆดีกว่าเขาว่าจะยังไม่มีความผิดหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเราไปชี้ความผิดเขาไม่ได้ไงเดี๋ยวเราจะผิดเอง นะครับต้องให้ปปชชี้ อย่างเช่นที่เราไปวันนี้นะครับ เราไปเพื่อที่จะ ร้อง ให้ปปชเนี่ย ตรวจจริยธรรม ของนายกเศรษฐาทวีสินที่ เสนอชื่อทูลเกล้า เป็นนายพิชิตชื่นบาน นามสกุลมึงชื่นบานแต่กูไม่ชื่นกับมึงด้วยนะ เพราะว่ามึงเป็น คนที่ศาลชี้แล้วว่า มึงมีความผิด แล้วมึงจะมาเป็นรัฐมนตรี ให้กับ สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะนั้นวันนี้ที่เราไปปปชกันนะครับ ไปเพื่อที่จะไปบอกปปช ว่า นายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยการเสนอชื่อขึ้นทูลเกล้าให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ผิดจริยธรรมหรือ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าปปชหรือศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่า ชี้ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถ หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ เหมือน ที่ตอนที่ลุงตู่จำได้ไหม เนี่ยครับ ตอนที่ลุงตู่หยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ไปไปเดือนหนึ่งใช่ไหมเดือนหรือสองเดือนตอนนั้น นะครับ แล้วก็ ศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมชี้ว่าลุงตู่ยัง ปฏิบัติหน้าที่ต่อได้นะครับก็เลยได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ จนหมดวาระ นะครับ ก็ที่เราไปวันนี้นะครับผมว่า น่าจะเห็นผลภายในเร็ววัน นะครับถ้าปปช ยังเป็นที่พึ่ง ของพี่น้องประชาชนอยู่ ยังเป็นที่พึ่ง ของความผิดความถูกอยู่นะครับ ตอนนี้ความหวังของพวกเราก็คืออยู่ที่ปปช ใช่ไหมครับพี่น้อง ความหวังของพวกเราอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ ที่ยังไม่ได้ไปยื่นออกกกตนี่เรายื่นแล้วนี่ใช่ไหมเห็นเมื่อตอนหัวค่ำ เห็นตั้ม พิชิตชัยมงคลบอกว่า เราจะไปทวงถามเรื่องกกตอยู่ถูกต้องไหม นะครับ ก็ควรจะไปทวงถามนะครับเพราะว่า คนที่ปฏิบัติหน้าที่อาจจะผิดจริยธรรมหรือผิดกฎหมาย ผิดมาตราไหน นะครับ ต้องรีบชี้มูลนะครับเพราะว่าจะปล่อยให้คนที่ ทุจริตมีความผิด โดยนำถุงขนมไปให้กับ ผู้พิพากษา เจ้าหน้าที่ศาลใช่ไหม นะครับ นี่คือความผิดอย่างร้ายแรงนะครับ จะให้เขามา ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ เป็นอยู่ในคณะรัฐมนตรีที่บริหารประเทศไทยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง รีบเร่งเรื่องนี้นะครับพี่น้องครับ เรื่อง วันนี้ผมดูข่าว นะครับ ดูข่าวเรื่อง พรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติเห็นรัฐมนตรีช่วยคลัง ลาออก แล้วก็มี อีกท่านหนึ่งลาออกจากเป็นสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่รู้เกิดอะไรขึ้น นะครับ วันนั้นที่เราไปยื่นหนังสือนี่รัฐมนตรีช่วยว่าที่เราไปยื่นหนังสือเรื่อง เรื่องทักษิณ ใช่ไหมเรื่องคืนเงินให้กับเรื่องคืนเงินที่โกงไปอ่ะ ให้กับกระทรวงการคลังนะครับ เจ้าหน้าที่ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับวันนั้นออกมารับหนังสือ นี่ไม่รู้ว่ารัฐมนตรีช่วยส่งให้กับรัฐมนตรีว่าการหรือยัง ถ้าไม่ส่งเนี่ยเราว่าถ้าเกิดว่ารัฐมนตรีช่วยลาออกไปนี่เราควรจะไปทวงถามใหม่นะผมว่านะ นะครับ รัฐมนตรีช่วยนี่เป็นกระทรวงของเอ่อ เป็นพรรคของรวมไทยสร้างชาตินะครับที่เราไปส่งไปยื่นหนังสือวันนั้น นะครับ รัฐมนตรีคลังก็ เศรษฐาทวีสินอ้าวโดนปลดไปแล้วเดือนกันนี่ว่าทีนี้เราต้องไปยื่นใหม่นะ นะครับ เราไปยื่นใหม่เพราะว่า เงินตั้งหลายบาท เพื่อที่จะคืนให้กับกระทรวงการคลัง คืนไปยังพี่น้องภาษีของพี่น้องประชาชนนะครับ เราต้องไปยื่นใหม่ผมว่าเราต้องไปยื่นใหม่แล้วล่ะเพราะว่ารัฐมนตรีคลังก็ออกไปแล้วนะครับ วันก่อนที่คุณหมอวรงค์นะครับบอกว่า นี่ผมพูดเรื่องนี้ก่อนดีกว่าเรื่องเศรษฐกิจเมื่อปีหกห้าดีกว่าหกสาม หกสี่ หกห้านี่นะครับ เศรษฐกิจบ้านเราด้วยโดนโควิดนะครับโดนโควิด เข้ามา ปีนั้นนะครับทำให้บ้านเมืองเราย่ำแย่นะครับเศรษฐกิจก็แย่ นะครับ ตอนนั้นก็ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี นี่ถ้าบังเกิดว่า เวลาท่านมีผลงานดีเราก็ต้องมาชมกันนะครับ ตอนนั้น รัฐมนตรีคลังใครก็ไม่รู้นะครับน่าจะลาออกไปแล้วก็ ลุงตู่พยายามที่จะ เชิญผู้ว่าแบงค์ชาติ ขอไปผู้ว่าแบงค์เออรัฐมนตรีคลังนะครับใครก็ไม่รู้แต่ ลุงตู่นี่พยายามจะเชิญผู้ว่าแบงค์ชาติท่านนี้เศรษฐพงษ์ใช่ไหม นะครับ มาเป็น ผู้ว่าแบงค์ชาติเพราะว่าเศรษฐกิจเศรษฐกิจกำลังแย่ นะครับ เศรษฐกิจกำลังแย่ นี่ตอนนี้ ตอนที่ลุงตู่อยู่นะเศรษฐกิจเริ่มฟื้นนะเพราะตอนนั้นช่วงโควิดด้วยเศรษฐกิจก็แย่แต่ว่าเศรษฐกิจก็ฟื้น พี่น้องประชาชนอยู่กันได้ โดยมี คนละครึ่ง โดยมี เงินกระเป๋า แอปกระเป๋าตังค์ใช่ไหมหมื่นห้าแล้วก็เจ็ดพันห้าแล้วมาคนละครึ่งนะครับสองสามรอบนะครับผมจำได้ นะครับ ผมยังเคยได้ใช้นะครับคนละครึ่งเนี่ยนะครับ แต่เงินหมื่นห้าไม่ได้เพราะว่า ผมไม่เขาเรียกว่าไม่เข้าขาดไม่เข้าเกณฑ์นะครับแต่ว่าคนละครึ่งได้อยู่นะครับ ผู้ว่าแบงค์ชาติเขาก็ รับ ที่จะทำเรื่องเศรษฐกิจ คู่กับกระทรวงการคลัง แล้วก็นายกรัฐมนตรี ยุคลุงตู่นะครับเศรษฐกิจก็ดีขึ้น นะครับตอนนั้นหุ้นก็ขึ้นนะผมดูข่าวอยู่นะครับ นี่พอมายุคนี้นะครับ พอมายุคนี้ ไอ้รัฐบาลชุดนี้มันบอกว่าผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศนะครับพี่น้อง เห็นป้าแขกก็บอกว่าเขาจะไป จะไปเลี้ยงอาหาร ใช่ไหม ให้กำลังใจ แต่ป้าแขกกองทัพธรรมเนี่ยเขาเลี้ยงเลี้ยงอาหารมังสวิรัตินะ นะครับ ผมว่าจะฝากมังสวิมั่วไปสักหม้อสองหม้อด้วยครับ <laughs> ให้เขาชม ให้เขาได้ทานนะครับ ฝีมือของประธานสปปสหน่อย นะครับ แล้ว เอาแกงไตปลาก็ได้นะครับ แกงไตปลาในเมื่อวันก่อนนี้ก็ทางไทยภักดีทำมานะครับหมดเกลี้ยง ผมทำตั้งแต่วันสงกรานต์นะครับ คนมากินกันเยอะมากนะครับแกงไตปลา นะครับ เอาจริงนะครับเดี๋ยวผม จะ ร่วมถ้าเกิดว่ามีมติว่าจะไปร่วมกันเลี้ยงอาหารที่แบงค์ชาตินะครับ ผมก็จะร่วมด้วย นะครับ เหมือนอย่างที่ อาจารย์หมอเขียวนะครับ โทรถามผมว่าจะร่วมไหมเราจะร่วมกันคัดค้านบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย ผมบอกอาจารย์หมอเขียวเลยว่าอันไหนที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ต่อพี่น้องประชาชน นะครับผมร่วมหมด อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไปให้กำลังใจ ผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย ก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเช่นกันนะครับก็สปสก็ยินดีที่จะร่วม นะครับถ้ามีมติทาง ที่ประชุม ที่จะไปกันนะครับสปสก็ยินดีที่จะร่วมนะครับพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้ นะครับวันนี้ ผมดูข่าว นะครับไอ้สามกีบ นี่เวลาพูดเนี่ยต้องพูดทั้งสองฝั่ง นะครับพูดทั้งฝั่งเพื่อไทย ด้วยที่เราไม่เอารัฐบาลชุดนี้ นะครับ วันนี้ ดูข่าว ไอ้ไม้ระยอง ศาลพิพากษาสี่ปีนะครับ แต่ศาลลดให้หนึ่งปีเหลือสามปีนะครับ ศาลพิพากษาลับหลังนะครับ เพราะว่า ไอ้ไม้ไม้ระยองนี่มีคดีมาตราหนึ่งสองเยอะมาก ซึ่งบางคดีก็ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับเป็นผู้กล่าวหาแล้วก็เป็นพยาน วันนี้ศาลพิพากษา สามปี ยกสี่ปีแหละลดให้ปีหนึ่งก็เหลือสามปี นะครับ แต่ตัดสินลับหลังเพราะว่าไม้ระยองเนี่ย มันหนีออกต่างประเทศไปแล้วครับพี่น้อง น่าจะหนีไปแล้วล่ะเพราะว่าไม่ไปฟังคำพิพากษาตอนนี้ศาลออกหมายจับแล้ว นะครับเห็นผมเป็นข่าวของวันนี้นะครับ เนี่ยเรื่องสามกีบเรื่องการล้มล้างการปกครองเรื่องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันพวกเราทำ เป็นจริงเป็นจังนะครับ ตั้งแต่ปีหกสามมานะครับ แม้แต่คดี คดี วัคซีนนะครับวัคซีนพระราชทาน นะครับ ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน เราก็เป็นพยานนะครับ โดยขณะนั้นนะนะครับ นี่เห็นไหมหมดเวลาแล้วเหลือห้านาที <laughs> โล่งเลยกู <laughs> นะครับโดยขณะนั้นนะครับคุณหมอวรงค์ เดชกิจวิกรมนะครับ ไป ร้องทุกข์ กล่าวโทษ กับ นายธนาธร นะครับแล้วศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับประมาณ หกเจ็ด คนนะครับ ไปเป็นพยานคดีนี้ นะครับนี่แอดมินมารีด้วยเนี่ยเป็นพยาน เนี่ยตบมือให้หน่อยเนี่ยเป็นพยานหลายคดีเนี่ย มีมีบางคดีนะจำเลยติดคุกไปแล้วนะนะครับ วชิโรไทยติดคุกยัง ติดแล้วนะครับ รอลงอาญานะครับถือว่าศาลลงผิดแล้วนะครับแล้วก็รอลงอาญา นะครับ หลายหลายคดีนะครับที่ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับยังมีอีกนะครับ เราเอาธนาธรก่อน นะครับเป็นเขาเรียกเป็นศาสดาของสามกีบผู้ที่ บอกว่าจะนำ คณะปฏิวัติเมื่อสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยทำไม่สำเร็จเขาจะมาทำต่อให้สำเร็จนะครับ ตอนนี้ บางกลุ่ม รวมศูนย์รวมประชาชนป้องสถาบัน นะครับสปสนะครับ จัดการมันเรียบร้อยไปแล้วครับพี่น้องครับ นี่พี่แกนนี่อยู่หลายเหตุการณ์นะครับ เมื่อก่อนนี่เรา มันไปไหนเราไปที่นั่นนะ นะครับไปหาเสียงเพราะว่าศาลสั่งไง ศาลสั่งไม่ให้มันไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตอนที่เขายุบพรรคมาแล้วอะนะครับศาลสั่งไม่ให้มันไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่มันยังไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง เมื่อปีนั้นน่ะปีไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วปีหกสี่หกห้าเนี่ย ปีหกสามหกสี่เนี่ยศาลสั่ง ยุบพรรค อนาคต อะไร อนาคตใหม่นะครับ ยุบพรรคเสร็จสั่งสั่งไม่ให้ธนาธรเนี่ยยุ่งเกี่ยวการเมือง ในเมื่อมันไปยุ่งเกี่ยวการเมืองที่ไหนสปสตามแม่งราวีมันที่นั่นนะครับพี่น้อง ยังไปสมุทรปราการผมว่าตามไปสมุทรปราการ นะครับไปสมุทรสาครนะครับผมพารถเครื่องเสียงกันเนี่ยไปอัดใส่รถเครื่องเสียงมันอ่ะมันหาเสียงอยู่ผมไปพารถเครื่องเสียงมาอัดใส่มันสู้เราไม่ได้นะสู้เราได้ต่อไปได้นะครับพี่น้องครับ ของมันสี่คันนะเอาศาลเขาสั่งไงแม่มันไม่แม่มึงหาเสียงไง นะครับ เราไม่ได้รบกวน เราไม่ได้รบกวนแต่ว่าเราไปบอกว่าศาลสั่งมึงไม่ให้มึงหาเสียงไม่มึงยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่มึงยังยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ไปที่ไหนก็ไปเป่าหูไปเป่าสมอง เด็กเยาวชนเบือนการ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เด็กเข้าใจผิดนะครับ เนี่ย เอาเป็นว่าสปปส และพวกเรา ทั้งคปทและกองทัพธรรมนะครับ ไม่เอาพรรคเพื่อไทยรัฐบาลชุดนี้ เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ อยู่ภายใต้การนำของทักษิณชินวัตร ไม่ได้ เป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่เอาพรรค ที่มันล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มันจะยกเลิกมาตราหนึ่งสอง เราไม่เอาทั้งสองพรรคใช่ไหมครับพี่น้องครับ เอาเป็นว่าวันนี้ ยังพูดไม่หมดเลยนะครับเอาแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ โอ้หมวกสวยนะน้องกิตเนี่ย
ขอบคุณครับ นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่สิงห์ดามานนท์เก่งแก้วกินแก้วนะครับ